ยามาฮ่าทัชหนึ่งสองหกตลอกระจกครบเดิมแต่งซิ่ง เอาครับ เปลี่ยนมุมใหม่ครับ เพราะว่าเมื่อกี้มุมไม่สวยครับ ยามาฮ่าทัชหนึ่งสองหกครับ เนื่องจากช่วงนี้ครับตำรวจแบบ กวดขันรถซิ่งครับ เราต้องเก็บแบบรายละเอียดก็คือต้องมีกระจกนะครับ กระจกมองหลังนะครับ ก็ใส่กระจกให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ท่อนะครับ ท่อไอเสียก็เป็นท่อทรงเดิมนะครับ มั้งครับ <laughs> ท่อทรงเดิมครับ เอามาดูครับท่อ อ่าท่อครับท่อ ก็คือเป็นของ ของของมันเลยนะครับ มีรหัสนะครับ นี่เอาไล่ตามเลยนะ อืมนี่ครับ เป็นครึ่งใบนะครับ ตรงนี้ก็จะเล็กๆหน่อย มันก็จะเป็นแปลกๆหน่อย ครึ่งใบครับ เอาลามมาแล้วก็เลยลามไปเลยนะครับ เกียร์ยงหนุ่ยเลซิ่งครับ โปรเจกต์ อ้าวคันนี้พวกเราอาจจะได้เห็นบ่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวอีกรอบนึง นะครับ ตอนนี้ก็เป็น ทัชหนึ่งสองหก ชุดบนเป็นของ วี อาร์ ครับ ขบูครับ หม้อน้ำครับ เป็นหม้อน้ำของ Yamaha ที แซด อาร์ ครับ อลูมิเนียมใบใหญ่ บอกเลยว่าเหมาะกับคันนี้มาก บอกเลยว่าครับว่าคันนี้นี่ ยกเครื่องขึ้นลงนี่บ่อยมากนะครับ ก็จะเสถียรใช้งานได้ก็ ไม่ต่ำกว่าสามรอบครับ อ่าดูครับ จานหน้าจูปิเตอร์ครับ ยามาฮ่าจูปิเตอร์ ปั๊มหน้าก็เบมโบครับ โลโก้สีแดงสวยเลยทีเดียวเชียว มาพร้อมกับขอบหน้า สีม่วงนะครับ ของนี่ครับ อากอนสเปน หนึ่งจุดสี่ศูนย์คูณสิบเจ็ด ครับ ควบด้วยยาง สองสองห้า ครับ รถซิ่งเขารู้กันครับว่าล้อหน้าต้องเป็นล้อลายเส้นแบบนี้ครับ เป็นยุค ยุค ยุคเก้าสิบนะครับ มันต้องมีอย่างเงี้ย นะครับ ต่อมาก็ลามเป็นไฟหน้า ตาเพชรสเตลเล่เดิมนะครับ จอดว่าสวย นี่ครับโค้ดหกหนึ่งสามแปดครับ โค้ดพาร์ทจัดไป มาที่ฝั่งจานไฟครับรหัสเสื้อก็ สาม เจ เอฟ ศูนย์ ศูนย์ ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ซี เอ็ม กำลังสามครับ ก็คือเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเอง ข้างในผมไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ข้างในครับแต่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ความแรงก็ขี่กันมันๆครับคันนี้ ขี่กันหนุกๆตามภาษาวัยรุ่นนะครับช่างอิดด้วยนะครับก๊อกซิ่งนะครับก๊อกซิ่งซันวแดงนะคล้ายๆกับก๊อกน้ำนะครับเปิดทีน้ำมันไหลโจกครับมาเร็วมาเร็วมาแรงครับกระบูดูเป็นเหลี่ยมครับเป็นเหลี่ยม สวยเลย จูนลงตัวนะครับ เจ้าของก็จูนเอง ไม่รู้ว่านมหนูเซ็ตมาเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปถามให้ พบกับพบกับเจยงหนุ่ยเหมือนเดิมครับฝั่งนี้ฝั่งนั้นหนุ่ยฝั่งนี้ก็ต้องหนุ่ยนะครับขาตั้งรูปเท้าครับ กวนเท้าจริงๆขาตั้งนะ <coughs> ส่วนฝาเครื่องก็เนียนครับเนียนเนียนพ่นมาครับก็บอกเลยว่ากำลังเนียนกำลังสวยนะครับ มาสะดุดตากับเจ้ากระปุกแก๊สนะครับ ของแกสซี่ดัมเบอร์โยงเข้าไปนี่ครับ ของแกสซี่ตุนฮิต ขอบหลังก็เป็นอาร์กอนนะครับ อาร์กอนสีม่วงเหมือนกันเอาล้อหลังก็ใช้ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ คูณกับ สิบเจ็ด นะครับนะมาดูดุมหลังครับ ดุมหลังไม่แน่ใจว่าของอะไร มาพร้อมกับขาเบรกสายฟ้าของหนุ่ยนะครับ Racing Project สวยครับงานดี นี่ครับชุดนี้มาเลยโยงไป โอ้โดนปลายท่อครับโยงไป อันนี้ดุมแดดครับ Honda Nova Dash เดิมๆครับดุมแท้บอกเลยว่าเอาอยู่ครับสำหรับดุมแท้ ไม่มีแบบมีรอยร้าวให้กวนใจครับ ซี่แน่นๆ ดึงก็ซี่ก็เห็นไหมครับ ไม่ธรรมดานะครับ มีซี่แบบสองขยักครับ ตรงนี้ผอมตรงนี้ใหญ่ครับ กล้องผมก็ซูมได้ไม่เท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับสำหรับซี่ลวดนะครับ ก็ดี นี่สวิงอาร์มนะครับมาชุดอาร์มนี่หางปลาครับ จัดไปเขาเก็บทุกจุดจริงๆคันนี้ แม้แต่น็อตเพลาก็ยังจ้าบอะครับอ้าวสเตอร์ครับ อัตราทดคันนี้นะครับ ในการทำเครื่องนะครับสิบสี่ สามแปดนะครับ หน้าสิบสี่หลังสามแปดนะครับสี่หนึ่งห้าครับสเตอร์เล็กนะครับ ขับคนเดียวไม่เกี่ยวกับใคร บอกเลยว่าเด็ดยิ่งกว่าสเตอร์วิบากครับ อันนี้คือทับทิมท้ายบังโคลนนะครับ ก็ผมก็ไม่อยากให้เห็นป้ายทะเบียนเท่าไหร่ครับ แต่ก็น่าเห็นแล้วล่ะ อันนี้ก็สแตนเล่เดิมนะครับ part ก็คือ ศูนย์หกศูนย์สาม ครับ ทับทิมท้ายของ Yamaha Touch ครับเอาลามมาสักหน่อย ไฟท้ายนี้ก็สแตนเล่นะครับ สแตนเล่เดิมเลยนะครับ รหัส part ก็คือ อาร์ หนึ่งเก้าสองสาม ครับสำหรับชุดไฟท้ายของ Yamaha Touch หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครับ เอาลามมาครับ มีตะน็อตนะครับ มีตะน็อต ยึดไว้ เบาะนะครับ เป็นหนังของ นี่แหละครับ ของดวงโคราชเบลสซิ่งครับ สองพัก บอกเลยว่าสวยครับ แล้วก็มีผ้าครับ สูตรรถ ยุคเก้าสิบก็รู้กันครับ ผ้าเช็ดถัง กันถังลาย กันถังรั่ว เบาะกระแทกตรงนี้ มันจะลอย นะครับ ฝาถังเดิม นี่ครับ พบกับแผงคอ ก็ สวยครับ เจ้าของรถเก็บมาดีครับ ไม่ก็ สภาพเดิมๆครับ สวย สวยมาก สำหรับไมค์ อ่า ลืมรีวิว สวิตช์อีกรอบหนึ่ง สวิตช์แต่งนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ แฮนด์ก็มีการชุบมาเก็บงานมานะครับ ค่อนข้างเรียบร้อยเลย นะ อันนี้ก็สวิตช์ off run เปิดปิดเครื่องยนต์ ถ้าเราไม่เปิดปิดกุญแจนะครับ ประกับเร่งนะครับ ก็ประกับแต่งนะครับ ไม่รู้ของอะไร แต่ติดสติ๊กเกอร์โมลินเรซิ่ง จะดูชัดๆนะครับ ผมจะให้ดูแผ่น ปั๊มบนเป็นของเวฟร้อยสิบไอครับ มีตาแมวบอกข้างหน้าอย่างนี้ จัดไปของมันแน่นอนร้อยสิบไอ แผ่น เอา ภูมิใจนำเสนอครับ ไฟหน้าครับเขาทำมาครับ อ่ะดูนะ ดูนะครับดูนะ เดี๋ยวนะดูนะ จะปิดนะครับ ปิดแป๊บ เปิดปั๊บ โอ้โห โอ้ยโดนใจวัยรุ่นนะครับ สองสีอะครับ นะครับ เอาอีกครับ โอ้สีขาวครับ โอ้สีฟ้าครับ ไม่ธรรมดาจริงอันนี้ บอกเลยว่าเด็ดครับ ไฟหน้าสองสีครับ เดี๋ยวเราดูมุมซ้ายครับของรถครับ เด็ดครับเด็ด ทรงสวยครับบอกเลยว่า ของเขามาครับ ยามาฮ่าทัชคันนี้ อ้าวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ รถคันนี้เก็บน็อตนักคมมาแบบ เนียนมากนะครับเยอะมากนะครับผมจะรีวิวดูจุดไหนบ้าง ขอบป้ายทะเบียนก็มีนะครับ จุดยึดแฟร์อะไรอย่างนี้ก็มีครับ จุดยึดปลายท่อครับก็ไล่เหมือนกันครับ พอดีเจ้าของรถรู้จักร้านนะครับเลยไล่แบบทุกจุดนะครับพักเท้าคนซ้อนก็มีครับ นี่จุดยึดตรงนี้นะครับ ยึดโช้คนะครับตัวล่างก็คือ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ทุกจุดครับ บอกเลยว่า เป็นหมื่นครับสำหรับค่าน็อตทั้งคันคันนี้ ครับ น็อตแข้งเครื่องนี่น็อตตัวฝาครอบนี่ก็ทุกจุดเหมือนกันอันนี้ก็ใช่นะครับ นี่ครับตรงนี้ เราไล่ไปดู ละเอียดจริงๆคันนี้ ถ้าสังเกตนะครับ ยึดปั๊มนี่ กริบครับคันนี้กริบ โอ้โห ยึดเรือนไม้ก็ยังเป็นน็อตนคมครับ ขนาดอยู่ในในซอกหลืบนะครับก็ยังมีครับ อ่าเดี๋ยวดูน็อตคอท่อครับ รีวิวใต้ท้องรถสักหน่อย ไม่ได้ไม่ได้ให้ เอฟ ซี ดูเลยดูนะครับดูดู เราคลิปเลยผมนี่น็อตขนาดน็อตยึดไอ้ยึดไอ้ตัวนี้ก็ยังเป็นของนักคมครับ ทุกจุดจริงๆ ใจไม่รักทำไม่ได้นะครับของแบบนี้ผมบอกเลย นะ อันนี้เป็นยางรองนะครับยางรองสวิงอาร์ม นะกันโซ่มา ถูกับสวิงอาร์ม นะครับอันนี้ไม่ได้อันนี้ก็คือใช้น็อตเดิมอยู่ เอาอยู่นะครับก็เลยไม่ได้เปลี่ยน โอเคครับสำหรับการรีวิวยามาฮ่าทัชหนึ่งร้อยยี่สิบหกวันนี้ครับมาในแนว ทรงเดิมแอบซิ่งตลอ ไว้ขี่ในยุค ตำรวจเข้ม นะครับใช้งานได้จริง ภาษีเต็ม ไม่ต้องกลัว นะครับคันนี้ก็อยู่ในกลุ่มสมเด็จสองทีครับเป็นกลุ่มที่พวกเราก็ไว้ขี่เล่นกันนะครับสนุก